สวัสดีครับ ผมนายจารุกิจจันทิพย์บัณฑิตแรงงานประจำตำบลเบตง พร้อมด้วยนางสาวสลีนาดูดิง บัณฑิตแรงงานประจำตำบลเบตง และนางสาวมีนาดือมาลี อสลประจำตำบลเบตงนะครับ ด้วยสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลา โดยนางสาวพุทธชาติอินสวา รักษาราชการแทนแรงงานจังหวัดยะลา มอบหมายบัณฑิตแรงงาน และอาสาสมัครแรงงานลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการศูนย์แรงงานอำเภอเคลื่อนที่ให้บริการด้วยรอยยิ้มสู่ชุมชน จังหวัดยะลา ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิด-19 ตามหลัก D-M-H-T-T-A และรณรงค์เชิญชวนร่วมใจกันฉีดวัคซีนสู้ภัยโควิด-19 รวมถึงให้ความรู้วิธีการใช้การเก็บรักษาและการจำกัดหน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พร้อมได้แจกจ่ายหน้ากากอนามัย ให้แก่กลุ่มคนเปราะบาง แรงงานนอกระบบ ผู้สูงอายุ และคนพิการในระดับพื้นที่ชุมชน และวันนี้เราได้รับเกียรติจากนางมลดี ดือลือมอนะครับ อสมนะครับ ได้ลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดยะลาด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็ชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ได้รณรงค์ให้ชาวบ้านสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ ใช้ช้อนกลางของส่วนตัวกินอาหารปรุงสุกใหม่ๆค่ะ อีกอย่างก็ได้เชิญชวนชาวบ้านให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันหมู่กันค่ะ
ครับวันนี้เราอยู่กับตัวแทน ประชาชนในพื้นที่นะครับนางไลลีสาหะนะครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของชุมชนนะคะ ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ทางแรงงานมาให้ ข้อมูลและมาแจกแมสให้กับกลุ่มคนเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้พิการ ขอเชิญชวนผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ขอให้ไปฉีดวัคซีนค่ะ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับชุมชนของเราค่ะ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก